บอกแล้วที่นี่ไม่ต้อนรับ ที่ไหนก็ไม่ต้อนรับ ไสหัวไปจากบาร์ฉันซะ
ขอเหล้าอีกเป๊กแล้วฉันจะไป
ง่ายถั่วต้มช่วยมาด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
นี่คุณน้องเลิกตื้อพี่ได้ละ
คืองี้ไฟมันลนก้นฉันแล้วเว้ยฉะนั้นลุกขึ้นด่วนจีเลยให้ไว
เว้ยเว้ยอยากโดนหรือไงวะฮะ เอ้ย
โอ้กินเหล้าแล้วเหรองั้นน้องไม่สู้วูล์ฟเวอรีนวัยสี่สิบก็คงงี้แหละ
อย่ากวนตีน
ถ้าไม่อยากสูดโอโซนด้วยรูกลางกระบาลของแกแล้วก็คิดใหม่ทำใหม่เลย ฉันเกือบจะเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันผูกพัน
ไม่ใช่ปัญหาของฉัน
นายยังจะพูดงี้เหรอตอนที่โลกนายพังพินาศ
มึงลองพูดอีกทีสิ
วูล์ฟเวอรีนรายนี้ทำทั้งโลกเขาผิดหวัง
อยากคุยเรื่องที่ตามหลอกหลอนนายหน่อยไหมหรือฉากย้อนหลังในอดีตองค์สามอะไรเงี้ย
เออเอาเป็นว่ามึงไปตายซะนะ
ฉันไม่รู้วิธีช่วยโลก แต่นายรู้
เชื่อเถอะฉันไม่ใช่ฮีโร่
นายเป็น X-Men เป็นโคตร X-Men ฉี่จะแตกแล้วพี่ชายเอ้ย
ผู้ชายแม่งติงต๊องว่ะ
นี่แหละที่อยากได้ ฉากอลังการแบบ slow motion ใครจะไปรู้ว่าจะเป็นจะตาย ลุยแม่งไปเลย
ลุยแม่งไปเลย
เย้
โคเคนไหม
เฮ้ยยาเสพติดคือสิ่งที่ไฟกีห้ามเด็ดขาด
ถ้าบอกว่ามันคือแป้งล่ะ
เขารู้ทุกคำเรียกเขาริสไว้
นมผงด้วยเหรอ
น้ำแข็งด้วย
สมุนไพรใจฟูล่ะ
ขนมส้มด้วย
อยากเล่นหิมะไหม
อยาก แต่ไม่ได้ลุยแม่งไปเลย ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์